สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผ่นรองเมาส์ตัวแรก hyperx fury s นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ logitech G640 ครับ ผมจะมาเล่า feel ทั้งสองตัวนะครับว่า ความรู้สึกหลังใช้จะเป็นยังไงบ้างครับ ตัวแรกเป็นดูจากกล่องก่อนนะครับของ hyperx fury s คือเป็นกล่องลักษณะสี่เหลี่ยมยาวๆครับ แล้วก็จะมีที่ให้ลองจับลักษณะพื้นผิวของผ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูอยู่เข้าไปข้างในกล่องครับ อันต่อไปก็เป็นกล่องของ G640 ครับ อันนี้จะเป็นทรงกี่เหลี่ยมเนี่ย 2 3 4 6เหลี่ยมครับ ประมาณ มันทรงหกเหลี่ยม แล้วก็จะมีที่ให้ลองอยู่ที่ด้านท้ายนะครับ ที่ให้ลองลักษณะพื้นผิวของแผ่นรองเมาส์ โดย ดูที่ตัวจริงนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นี่คือ G640 นะครับ ส่วนนี้คือ hyperx fury s ก็จากตัวแรกก่อนเลยคือ hyperx fury s นะครับ คือจะรู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างสากกว่าตัว logitech G640 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทียบไซส์กันก่อน ตัวแรก hyperx fury s เนี่ยจะมีความกว้างความยาวอยู่ที่ 420 คูณ 500 มิลลิเมตรนะครับ หนา 4 มิล ส่วน logitech G640 จะกว้างยาวอยู่ที่ประมาณ 460 คูณ 400 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของ logitech อยู่ที่ 3 มิลครับ ประมาณนี้ ถ้าลองมาจับจริงเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดครับว่า logitech จะบางกว่าเยอะอยู่ ตัว G640 นี่จะเป็นตรงขอบไม่ได้มีการเย็บนะครับ จะเป็นการติด ก็มีโอกาสที่จะลอกได้ครับ ออกจากแผ่นยาง ส่วน hyperx fury s ครับ จะเป็นขอบจะเป็นแบบถักเก็บมุมหมดเลยครับ เก็บขอบหมดเลย ซึ่งอันนี้ก็จะไม่สามารถลอกได้นะครับ เรามาดูกันที่ไซส์ครับ ก็ถ้าเราวางเทียบกันแล้วคือ จะเห็นได้ว่าตัว G640 ยาวกว่า hyperx อยู่นะครับ แต่ความกว้างเหรอความกว้างของ hyperx จะเยอะกว่าตัว G640 นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู นี่ครับ จะสูงกว่านิดนึง ไม่เช็คขอบก่อน ครับจะสูงกว่าไม่ค่อยมากครับ ใช้จริงไม่รู้สึกผลต่างเลยครับ ไม่เห็นผลต่างเลย ก็ ยางด้านใต้นี่ HyperX จะเป็นแบบ เป็นมีผ้าสลับกับยางนะครับ ซึ่งที่ผมใช้ไปสักพักเนี่ยจะมีอาการครับ ก็ตัว hyperx fury s นะครับ ตอนผมใช้ไปสักพักหนึ่งจะเกิดอาการที่มัน ผ้าที่มันเป็นรูปตาข่ายมันหลุดออกมาจากยางครับ ตัว HyperX นี่ผมใช้ค่อนข้างนานอยู่นะครับ มัน อาจจะเป็นผม ใช้ในที่ร้อนด้วยมันเลยหลุดออกจาก ตัวยางนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ แต่คือ มันไม่ค่อยมีปัญหากับการใช้นะครับ พอมาใช้จริงนี่มันยางมันก็ยังเหนียวปกติครับ โดยรวมมันเป็นอย่างนี้ นะครับ จะไม่ค่อยสวยเฉยๆครับ ส่วนของ Logitech G640 จะ ตัวยางจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่มีผ้าครับ เป็นยางทั้งแผ่นเลย ซึ่ง รู้สึก คนละแบบครับ ก็ เวลาดูความเหนียวของยางนะครับ วันนี้ ไม่ค่อยเลื่อนเท่าไหร่นะครับ ไปมาที่ HyperX ต่อครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นท็อปของ IKEA นะครับ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือ HyperX ครับ ความรู้สึกนี่คือ ถ้ามาเทียบกันคือ HyperX ค่อนข้างเหนียวกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ไม่ค่อยขยับเลยแต่ Logitech นี่จะมีบ้าง ต่อไปคือ feel เวลาเรา ใช้ทดสอบเล่นเมาส์จริงนะครับ ผมจะใช้ตัวไอ Logitech G Pro X Superlight ครับ เปลี่ยน feet เป็นของ Tiger Ice ตัวนี้ครับ ก็ความรู้สึกที่ครั้งแรกลอง ความรู้สึกแรกที่ได้ลองเลยนะครับ คือจะรู้สึกว่า ตัว G640 จะค่อนข้างลื่นกว่าครับ แบบเห็นได้ชัดเลย หมุนได้ไหม ประมาณนี้ครับ ส่วนตัว HyperX นี่จะรู้สึก หนืดกว่านิดนึงครับ สักๆกว่า ปิดโหมด นี่ตัว HyperX จะค่อนข้างสากกว่าครับ เวลาใช้จริงนี่คือ ค่อนข้างลื่นครับ ถ้าเทียบกันแล้ว แต่อันนี้จะสาก ใครที่เหมาะ ใครที่เล็ง2ตัวนี้ไว้อยู่ก็ คนที่สนใจเลือกเป็น ลื่นค่อนข้างลื่นหน่อย เน้น speed นะครับ ก็ไปที่ G640 ครับ แต่ถ้าใครเป็น เน้นกลางๆนะ ผมว่ากลางๆ ถ้าเทียบกับ control ว่าผมยังว่า HyperX นี่ ยังมีความเป็น speed อยู่นะครับ ผมว่า HyperX นี่กลางๆกว่า G640 นี่เน้นไปทาง speed ครับ ต่อไปเราก็จะมาดู ไอ ลักษณะของแผ่นรองเมาส์นะครับ ตัวพื้นผิวผ้า ประมาณนี้ครับ อันนี้ของ G640 ครับ เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้แนวนอน ต่อไปเป็นตัว hyperx fury s ครับ อันนี้จะมีฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ เนื้อผ้าจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่แนวนอน ครับผมก็ ทั้งคลิปก็มีประมาณนี้นะครับ ถามว่าถ้า ให้เลือกตัวไหนผมก็ สำหรับผมนะผมเลือก hyperx fury s ครับ มันค่อนข้าง ยืดหยุ่นกว่านะ มัน G640 มันค่อนข้างเร็วไปหน่อยครับ ก็แต่อันนี้แล้วแต่คนนะครับ บางคนเขาชอบเร็ว บางคนเขาชอบกลางๆครับ ไว้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ สำหรับราคาตัว G640 อยู่ที่ มือหนึ่งอยู่ที่ 890 บาทครับ ส่วน hyperx fury s size L นะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ 690 ครับ ตัวนี้จะถูกกว่าประมาณ 200 บาทครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ